การสาธิตการปลูกป่าชายเลนครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นกงกลางนะครับนี่คือลงกีกถุงเอากันครับ กีกถุงก่อน เดี๋ยวเด้อ อ่าแล้วกีกถุงออกก่อนนะครับ ถ้ากีกฉีกไม่ได้เราก็ปลูกไปเลย
เฮ้ยฉีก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 
เช็คเช็ค
ฉีกฉีก
ฉีก ฉีกก่อน
กุ้ยขึ้นมา
ฉีกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉีกถุงครับฉีก
มันฉีกยากใช่ไหม
จอดตูดจิ้มตูดจิ้มตูดจิ้มตูดเออ
เยอะ เออ ถุงครับ
โอ้ยไม่ไม่ค่อยถนัดจิ้มตูดไว้ เดี๋ยวจะจิ้มอย่างอื่น โอเค สักครู่สักครู่ โอ้ไม่ค่อยถนัดจิ้มเท่าไหร่
นี่เลยครับมานี่เลยครับ
อ่า
จะโตไหมเนี่ยต้นนี้
มานี่นะครับ นี่เขาเรียกว่าต้นโกงกลางนะครับอยากให้นักการเมืองที่โกงบ้านโกงเมืองนะครับมาปลูกต้นโกงกลางนะครับ
อ่า จะได้โกงไงอีก
นี่นะครับ จะได้ไม่ต้องโกงอีกนะครับผม ปลูกเลยนะครับเพื่อโลกครับเพื่อโลกครับ
อ้าว
ไปเลยครับ เออยอดครับ
ครับวันนี้ก็ปลูกต้นโกงกลางนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันปลูกนะครับ
มึงจะพูดกันทุกคนใช่ไหมมึง
โลกนี้นะครับ โลกโลกของเราเนี่ยมันต้องการสมดุลเพราะว่าไอ้อัตราการทำลายกับอัตราการสร้างเนี่ยมันเท่ากันนะครับ
เออ
วันนี้เนี่ยเราเราอย่าคิดว่าเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะมันเล็กน้อยเหลือเกินกับที่เราทำลายนะครับใช่ไหมครับน้องกุ้งครับ
เออ เออ ต่อไปเราจะขี่ไม่ได้แล้วนะครับ
อย่าลืมจีกถุงนะครับ
ที่สำคัญคืออย่าอย่าลืมเอาถุงออก
จิ้มตูดนะอย่าลืมจิ้มตูดนะ ลืมใครอย่าลืมจีกถุง
พวกเรานะครับ วันนี้เรามาทำความดีกันนะครับ
อ้วนแหละ
โอ้
หลังจากที่มันโสโครกกันมานาน แต่คราวนี้เป็นโสโครกที่มีประโยชน์นะครับ รักเรารักโลกนะครับสิ่งแวดล้อม
โอ้ย
รักเรารักเรา
ดีครับ
ได้ถุงมือผมไหม
อ้าวเขาเรียกว่าเตรียมพร้อม
เราต้องผูกมันใกล้ๆกันนี่แหละมันจะได้อยู่เป็นหมู่กัน ต้องผูกเป็นแถวครับผูกเป็น
เอาเหรอ
นี่ปลูกเป็นแถวนี่นี่
แถวครับผูกเป็นแถวครับ
เดี๋ยว
ไอ้ตั๊ก
เดี๋ยวปีหน้าเราเราจะกลับมายามนะครับ
โอกาสดีๆหาได้ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะครับ วันนี้ดีใจมากได้มาปลูกโกงกลาง
ลงมาเลย
แล้ว
แล้วก็อย่างนี้แหละครับ
เจาะเลยเสียบเจาะเลยเสียบ โอ้
อ๋อ
บทนัดเนาะเจาะเสียบนี่
เรามาปลูก
ที่ถุงห่อ
ป่าชายเลนครั้งนี้นะครับ ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีเพื่อนๆมาด้วยนะครับ
โน่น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 มีคนอื่นมาด้วย
อ๋อ
เมื่อไหร่วะ
ก็วิว
ถุงจีก
โอ้
สวยงามนะครับ
จีกแล้ว
หลิวลงมาเลย
จีกแล้วกับเก็บคืนด้วยนะครับ
ครับ
ฮะ
ถุงถุงถุงเก็บคืนพร้อม
มันอยู่ไหนอะของผม
โอ้เก็บคืนนะเก็บคืนนะถูก
จบนะครับ จบจบ
เก็บคืนนะครับ
จบนะครับ
อ่าต่อไปหลังจากที่เราปลูกป่าเสร็จเราจะไปไหนกันต่อ
ฮะ เราจะไปเนี่ยก่อน
ตามโปรแกรมของเรา
เราจะไปเก็บหอย
ไปเลี้ยงแมวเอ้ยไปเลี้ยง
หอยใหญ่ๆหอย
หอยใหญ่นะครับเน้นนะครับ หอยใหญ่นะครับหอยใหญ่
ใคร ใครก็ได้ครับช่วยผมแกะถุงทีครับผมแกะไม่ได้ครับ
ครับ นี่นะครับ ถุงนะครับ เราต้องเก็บกลับไปด้วยนะครับ
ครับ แล้วต่อไปก็ไปเจอกันที่
อย่าทิ้งสิ่งปฏิกูลไว้ทำลายโลกนะครับ
ที่เก็บหอยแล้วกันนะครับ
เพราะวัน
เราจะไม่ปลูก
นะครับ
นี้เรามาช่วยโลกนะครับ
พลาสติกนะครับเราจะปลูกแต่ป่ากงกลางอย่างเดียวนะครับ
ครับผม ถุงถุงนี้นะครับ ใช้ได้หลายครั้งนะครับ ไม่ได้ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ ถุงนี้ใช้ได้หลายครั้งครับ
เดี๋ยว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 
ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้ง
เดี๋ยว เอาไปใช้ทำอะไรต่อครับ
แล้วประเภทไหนครับที่ใช้ได้ครั้งเดียว
Energy รีดน้ำรีดเร็วรีดไว
ครับแค่นี้กันนะครับครับ